สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมาอ่านมังงะเรื่องจากศัตรูสู่ทาสรับใช้ในตอนที่ 57 ถึง 58 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ทุกคนต่างพูดว่ามุมแดงหายนะแล้ว จากที่ข้ามองนะจานเทียนไปคนนี้ต่างหากที่หายนะจริงๆ ก่อกวนขุนนางของพวกเราแคว้นฉู่ใต้ไม่รู้ว่าเขามีจุดประสงค์อะไร เป็นไปได้ก่อนหน้านี้เป็นแม่ทัพใหญ่ของแคว้นเหยานี่ พูดถูกนะแม่ทัพใหญ่อะไรหน้าตัวเมียเท่านั้นแหละ จานเทียนไปไม่นานเจ้าก็จะได้เข้ามาอยู่ในวังกับข้าแล้ว งั้นเหรอ ถ้าต้วนมู่หลีตายจริงๆล่ะข้าไม่หรอกชายที่ทำให้ข้าได้รับความพ่ายแพ้จะตายไปง่ายๆขนาดนั้นได้ยังไง พระเจ้า นั่นมันสิงโตขนยาวขาวแดงนี่ องค์ชายหลี่ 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 ท่านอา ท่านอาเพียงแค่ดวลกับเจ้าป่าแล้วมีชีวิตเหลือรอดก็ถือว่าท่านชนะหรือท่านอาสามารถที่จะยอมแพ้กลางทางได้ อย่างนั้นก็ขอให้ท่านอาสนุกเถอะ ต้วนมู่หลี่ ทำไมถึงมีคนบนที่นั่งลอบโจมตี เวรเอ๊ย แขนชา หรือข้าจะแพ้ ต้วนมู่หลี่ ฆ่ามันซะ ต้วนมู่หลี่ ฆ่ามันซะ ข้าก็จะเป็นของเจ้า อะไรกัน องค์ชายหลี่ทรงพระเจริญ แข็งแกร่งเหลือเกิน องค์ชายหลี่อายุยืนนับพันปี ต้วนมู่หลี่ จานเทียนไปข้าทำได้แล้ว ทำได้ดีเลย อันนี้คือตอนที่ 58 นะคะ จานเทียนไปเมื่อกลางวันที่ลานประลองที่เจ้าพูดจริงใช่ไหม ข้าไม่ใช่ว่าฝืนใจเจ้าเกินไปใช่ไหม เจ้าเปลี่ยน เอาใหม่นะคะ เจ้าเปลี่ยนไปอ่อนไหวขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ขุนนางตัดแล้วไม่คืนคำทำไมต้องถามตลอดเลย จานเทียนไปเจ้าเป็นของข้า ครั้งนี้ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปอีกตลอดกาล ให้เจ้าเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวไปชั่วชีวิต ขอโทษนะหยินโม่ หยินโม่ดื่มจนไม่ได้สติ อย่าโทษข้า วี่หลันกราบทูลท่านหัวหน้า ไม่เจอกันนานเลยนะ เสิ่นวี่หลัน เอ้า ยาถอนพิษของเดือนนี้ ขอพระทัยท่านหัวหน้า พรุ่งนี้ฮ่องเต้น้อยแห่งแคว้นฉู่ใต้จะให้จ่านเทียนไป่ไปเข้าวังไปพบพี่ชายข้า ถึงเวลานั้นข้าจะคิดหาวิธีหาคนมายื้อเวลาเขาสักหน่อย ส่วนเจ้า เจ้ารับผิดชอบปลอมตัวเป็นจ่านเทียนไป่คนนั้น ไปแสร้งว่าลอบทำร้ายพี่ข้าเสีย อะไรนะ เสิ่นวี่หลัน เจ้าอย่าลืมสถานะตัวเองนะ เจ้าก็เป็นแค่หมารับใช้ตัวหนึ่งที่ข้าฝึกมา อย่าลืมว่าเจ้าน่ะ เจ้านายของเจ้าคือใคร ขอรับ เจ้าอย่าสร้างปัญหาให้ข้าละ ไม่งั้นละก็ ตัดยาถอนพิษของเจ้าออกแล้วส่งคน เอาใหม่นะคะ ตัดยาถอนพิษของเจ้าออกแล้วส่งเจ้ากลับไปยังที่ฝึกทหารระลึกความหลังหน่อยเป็นไง วี่หลันจะไม่สร้างปัญหาขอหัวหน้าโปรดอย่ากังวล เฮ้อเฮ้อ ทั้งๆที่สกปรกอย่างกับผ้าขี้ริ้วแต่กลับชอบใส่เสื้อผ้าขาวอย่างนี้เหรอ ไม่เจอกันนานหลายปีให้ข้าดูหน่อยซิว่าระหว่างนี้เจ้าเรียนความสามารถอะไรไปแล้วบ้าง อย่า วี่หลัน วี่หลันเจ้าอยู่ไหนน่ะ วี่หลัน ทำไมเวลานี้ถึงได้มีคนมากวนใจข้านักนะ ภารกิจวันพรุ่งนี้ก็จัดการให้ข้าให้เรียบร้อยด้วยไม่อย่างนั้นข้าจะหาคนมาฆ่าเจ้า วี่หลัน ข้าตื่นมาไม่พบเจ้า ทำไมเจ้าถึงหนีมาอยู่ที่นี่ เกิดอะไรขึ้น เจ้าไม่ต้องตกใจไปหรอกนะ อย่าแตะต้องข้า ข้า ขอโทษ ข้ามันสกปรก ข้ามันสกปรกมากจริงๆ ขอร้องเจ้าละหยินโม่ อย่าแตะต้องข้าเลย เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ เข้าไปที่ Facebook นะคะ พิมพ์เพจผู้แปลเนาะ ก็จะเห็นเพจผู้แปลขึ้นมานะคะ ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปที่เพจผู้แปลได้เลย แล้วก็จะเห็นมังงะหลายเรื่องเลย ทุกคนก็สามารถเลือกอ่านได้เลยนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ